ตำเอาบีบมะนาวลงไปจั๊วจั๊วจั๊ว ส้มตำแซ่บๆจากเจ๊ Wanna ตำลงไปจ้ะชั่ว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 แล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมทีนี้ทีเราของทีเราชิมแล้ว หลุดครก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 
ครกมันใหญ่
ชิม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  แซ่บบ่ แซ่บเนาะโอ้แซ่บแซ่บตัวแซ่บแซ่บ แซ่บหลายแซ่บนั่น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 มะเขือเทศติดครกอยู่ เออ นั่นละแซ่บหลายแซ่บหลาย ส้มตำแซ่บๆจากเจ๊ Wanna จ้า
มา ส้มตำนะมาผู้ใดจะกิน
แซ่บบ่ <laughs> เสียงรินไวน์ก็ชัวชัว แซ่บแซ่บแซ่บ